พี่น้อง มื้อนี้มากินอูเพี้ย อูเนื้อ อูเนื้อ อูเพี้ย มากินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆคือเก่านั่นล่ะ ข้าวเต็มติ๊บ ข้าวเหนียวร้อนๆ อูเพี้ยขมๆแหม แต่ว่าผักก็บ่มีหยังหลายดอก กำได้บักเขือมาสองหน่วย ใส่ไอ้เครื่องใน ใส่เนื้อ ใส่หลอดลม อูเพี้ยขมๆ มากินนำกันพี่น้อง อืม จ้ำน้ำ อูเพี้ยขมๆ อืม เหรอ มากินข้าวเช้านำกัน ข้าวเช้าเด้อมึง ข้าวคำใหญ่ๆไปเลย สด แซ่บๆพี่น้อง ขมอ่ำล่ำ กินยามใดก็แซ่บคือเก่า อืม อืม ซดน้ำ ขม ขมลำ แซ่บคือเก่า